วันนี้จะมาแนะนำสูตรอาหารของเจ้าสองตัวนี้นะครับ ที่ให้กินกันอยู่ประจำตอนนี้ก็เป็น อาหาร จี เอ็ม นะ จี เอ็ม เนี่ยก็หมุนหมุนไปมันมีตัวสามสามบ้างตัวยี่สิบเจ็ดบ้างหยิบอะไรได้ก็เอาอันนั้นแหละมาให้นะ แล้วก็ ก็จะมีน้ำมันปลา มีน้ำมันปลา น้ำมันปลานี้ แล้วก็ ตอนนี้เคล็ดลับเลยก็คือตัวสาหร่ายสไปรูไลน่านี่นะครับ แต่ก่อนนะให้กินไอ้นี่ไง ออริเจนใช่ไหม ออริเจนมันมีสาหร่ายอยู่ด้วยก็ ออริเจนมีสาหร่ายอยู่ด้วยก็นี่แล้วก็แหม ชื่อ จะเป็นผงผงจะเป็นผงผงเขียวๆใส่ไปประมาณนี้นะ กินมากก็กินมากก็เปลืองมาก เอาแค่นี้พอเดี๋ยวไว้ให้มื้อเย็นอีกก็ปีว่าวันละสอง อืมหอมสาหร่ายมาก ข้างในมันมีเจ็ดซอง เจ็ดซองเจ็ดซองก็ตีว่า กล่องมันร้อยหนึ่งอะร้อยหนึ่งเจ็ดซองก็ตีว่าอาทิตย์ละร้อย สำหรับหมาสองตัว แล้วก็คลุกนี่ ก็คลุกไป อยากกินด้วยเหรอตี้ ตี้กินแล้วอ่ะ ก็ให้ไปแบบนี้ ติดมือ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ มานั่งคอยกันแล้วนี่ อ่าฮะ นั่งคอยแล้วเหรอ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน คอยก่อนนะคอยก่อน คอยก่อน คอยอยู่นั่นแหละ เก่งมากมากินได้ กินได้อ่ะกิน วันนั้นลงมากิน ก็ตามนั้น ก็ตามนั้นก็ตอนนี้ก็แบ่งให้ทานวันละสองมื้อมื้อหนึ่งก็ประมาณ สามร้อยกรัมก็แค่นี้แหละ ไปแล้วบ๊ายบาย